สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพจ้า วันนี้เด้อพี่น้องมาดามกับสิพามาเบิง ป่าตรงนี้เลยจ้า นี่เป็นต้นสักบ่คะโอ้เดี๋ยวเราถามก่อน อันนี้ก็จะเป็นป่าต้นสักแล้วจ้ะที่เขาปลูกไว้นะจ้ะ อันนี้เป็นแนวเป็นแนวเลย มาดามกับสิมาเลาะ เบิงต้นนี้ก่อน แต่นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทางแล้วค่ะทางไปเรื่อยๆ เออ เห็นเสือมันวะ เออมาจ้าน เป็นทางอยู่จ้านี่อุ้ยเพิ่นปลูกไว้มีแต่ต้นสวยๆเท่านั้นเลยค่ะ ย่ามเฮ็ดเฮ็ดอัน เฮ็ดออกนี่ก็เฮ็ดหลายเด้อแถวนี้จ้ะต้นไม้มี ตรงดิ่งตรงดิ่งเลยอันนี้ต้นไม้แต่แต่ละต้นน่ะเพราะว่าอันนี้เขาตามหาแดดนะคะมันจึงตรง ตรงดิ่งตรงดิ่งเลย สวยค่ะ เฮ็ดออกนะมาดามมาหาเฮ็ดแถวนี้ตลอดอยู่ เฮ็ดอ่ะ เฮ็ดหลายอยู่จ้า ดูดูดู ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย ป่าก็น่าเดินนะคะเด้อ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเห็ดกันบ่ มีเห็ดให้หาไหมเนี่ย ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เมื่อนั้นก็มาหาเห็ดอยู่แถวนี้แหละได้หลายอยู่ค่ะเป็นตะกร้าปุ่ สะอ่อนแต่ต้นไม้พลหลายหลาย ใส่น้อเห็ด มีเห็ดบ่เหรอ สิเข้าทางใดดีหาเห็ดบ่ หาหรือเปล่าเห็ดอ่ะ นี่เขามาก่อน เขาป่าเล็กหน่อย โอ้โหป่าแห่งนี้ โอ้ถ้าเห็ดออกนี่โอ้ยตอนนั้น แซวซะเลยเห็ดละงงละโงกเห็ดอันเห็ดปวกอุ้ยตายละ เห็ดปวกจ้ะ ลายแห้ง โอ้ยเอาซ่อนต้นปุ่นน่ะ มีแต่ไม้งามๆต้นงามๆ เพิ่นปลูกไว้ประมาณสิบกว่าไร่ค่ะ เยอะมากเลย ป่าตอนนี้ก็เริ่มร่อยหรอนะประเทศบ้านเขาเนาะ อนุรักษ์ไว้ดีแล้วค่ะ ป่าก็น่าเขาไปอยู่ดอกเพราะว่ามันไม่ค่อยรกเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทางโน้นกันบอก โอ้โห ไปข้างหน้าก่อน อุ้ย อ่อนซ่อนแต่ว่าป่าเพิ่นสวยงามค่ะ มาเดินป่าคนเดียวก็ได้บ่เห็นยากเนาะ แต่ตอนนี้เข้าลึกแล้วค่ะตอนนี้ ลึกไปหน่อยนึงใครแต่ว่ามันบ่ค่อยหกปานใดค่ะ โอ้โห เดินป่าหาธรรมชาติ มีแต่ ต้นสวยๆเท่านั้นเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปทางโน้นกันดีกว่า ตอนนี้เข้าป่าลึกไปสักหน่อยแล้วค่ะ โอ้โห ตรงนี้สวยค่ะ ก็บ่ลึกปานใดแหละ อย่าบอกนะว่าบ้างระเบิดอยู่แถวนี้ <laughs> ทางนี้ก็ ทางนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้เพิ่นสิปลูกเป็นแถวเป็นแนวค่ะ ต้นสัก เห็นบ่คะ เขาจะปลูกไว้เป็นแนวเป็นแนวเลยนี่ มีแต่ต้นสวยๆเท่านั้นเลย อ่อนซ่อนที่ต้นไม้เพิ่นนั่นล่ะ โอ้โห อืมโอ้อันนี้งั้น หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่ โอ้ออกกอดีขนาด นี่หน่อไม้ไล่จ้ะ นี่หน่อไม้ไล่ โอ้ นั่นค่ะ แต่ส่วนมากหน่อไม้ไล่แหละหน่อไม้ไผ่หวานน่าจะไผ่หวานนะ ไผ่หวานนั่นแหละ น่าจะนะมาดามก็ไม่แน่ใจจ้ะ เห็นบอกเขาจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวนี่ อืม เป็นแถวเป็นแนวเรียงกันราบทราบอย่างนี้ โอ้ยพี่น้อง เอาเอา เดี๋ยวมาดามหาทางออกกันเด้อ ทางออกทางใดละบาดเนี่ย ว่อนทางออก บ่ได้ยากปานนั้นเนาะ อุ๊บ อุ้ยว้าจะออกก่อนเนี่ย ก่อน <laughs> ทางใดทางใดให้ออกออกออกก่อน ออกจากป่าก่อนค่ะ อืม เดี๋ยวออกจากป่าก่อน ป่าไม้เป็นสิ่งที่สวยงาม ใช่ได้ โอ้โอ้ นี่ทางออกได้แล้วหาทางออกได้ละคุณ ทางออกละ คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบสำนีเด้อจ้าเด้อขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะคะ สวัสดีค่ะ